อุ้ยนัด ลอยอะ spinnerbait บอกเลย
เอ้ยเอา
ใส่ได้แต้มแรก โดนแล้ว มาครับ spinnerbait บอกเลย
เอ้ยเอา เอาต้องเอาวันนี้ต้องกิน
บอกแล้วว่า ดำน้ำนี่แน่มีตัวเป็นโดน สวยเลย
เฮ้ยสัตว์เอ้ยเอา
โดนนี่ครับอย่างเงี้ยหมาแต้มแรกเอาเลิกเอาใช้หน่อย ตัวเฮียแดงไว้เนี่ย บอกตัวใหญ่ตัวใหญ่ไง
ไม่ไหวแล้วเบ็ดลากไหวไหม
ไหวแล้ว เอาโดนนี่ครับอย่างเงี้ย
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกน้อย วู้ฮู้งัดกระเด็นนะ
ติดอะไรวะ
ฮะ
โอ้โหติดดำดำน้ำยอดเลยวะ
ดำน้ำ เอาหมดตัวเล็กตัวน้อยจังหวะนี้ อุ้ยนัด ลอยอะ <laughs> งัดลอย เออปลาบิน ปลาบินไปดิ พี่เกมปลาปลานี่ปลานิน นี่นี่นี่มันนี่ เนี่ยดูดิดูดิ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นั่น เห็นไหมละ
เห็นแล้วเฮ้ยลูเกอร์เอากระดี่เกี่ยวหลังมัน
ลูเกอร์นะ
ลูเกอร์กับกระดี่เกี่ยวหลังมันนะ
นี่พี่จะลองพี่ลูเกอร์ย่อน
หย่อนไปเพื่อมันหน่อยนะเดี๋ยวมันตกใจ
โดนครับอย่างงี้ เหนียวเลย เอาวะเอาวะ เออ ตกไม่ได้ ตกไม่ได้ก็เกี่ยวเอา โดนครับอุ้ย แม่ง